บุ๋มปนัดดาสวนทันควัน หลังชาวเน็ตแซะ เลิกผัวคนเก่า แต่งงานใหม่ครั้งที่ 3 เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นใหญ่เมื่อบุ๋มปนัดดา ถูกจับตามองเป็นดาราท้องใกล้คลอด โดยงานนี้เธอได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ และทุกความคิดเห็นที่มีให้กับบุ๋มนะคะ เดี๋ยวเมื่อไหร่บุ๋มพร้อมชี้แจง บุ๋มแถลงแน่นอน ตอนนี้มีเรื่องสำคัญที่ต้องโฟกัส ดีใจที่สังคมไทยเปิดกว้าง และเป็นพลังบวกให้กับผู้หญิงคนหนึ่งขนาดนี้ค่ะ และในเวลาต่อมา เธอนั้นก็ได้ยอมรับว่า ตนเองแต่งงานกับแฟนหนุ่มได้นานถึง 2 ปี และล่าสุดเธอก็ได้แคปคำวิจารณ์ชาวเน็ตรายหนึ่งที่คอมเมนต์ว่า คนสุดท้ายหรือเปล่า คบง่าย เลิกกับผัวล่ำคนเก่า มีใหม่ อย่างไร นึกถึงอันดามากๆ ถ้าเรามีแม่ผัวเยอะๆ ไม่ชอบแน่ๆ ความสุขของแม่ เจอของใหม่ได้ยินดี แต่ถ้ามีพิธีแต่งงานเราไม่ยอม น้องอันดาเด็กหัวอ่อน เอาใจช่วยอันดาทำใจค่ะ ก่อนที่บุ๋มปนัดดาจะสวนทันควัน หลังชาวเน็ตแซะ เลิกผัวล่ำคนเก่า แต่งงานใหม่ครั้งที่ 3 ไม่นึกถึงลูกสาวน้องอันดา โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า คุณแพร UOB ไม่ต้องคิดแทนน้องนะคะ น้องเข้มแข็ง และมองโลกกว้างกว่าที่คุณคิด เขาดีใจด้วยซ้ำที่มีคนมาดูแลแม่แทนเขา น้องเป็นตัวของตัวเอง และไม่ใช่เด็กหัวอ่อนอย่างที่คุณคิดค่ะ เอาจริงๆ นี่ก็งงนะ การที่แม่ม่ายสักคนหนึ่งมีผู้ชายมาขอแต่งงาน มันผิดอะไรก่อน นี่ถ้าไปแอบกินกัน แอบคบผัวชาวบ้าน ไปแย่งแฟนคนอื่นเขา ค่อยด่าไหม แฮชแท็กตูผิดอะไร แฮชแท็กเปิดก็ด่า ไม่เปิดก็ด่า จะเอายังไงครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ